รูปทรงรูปลักษณ์ภายในก็เดี๋ยวเรามาเจาะลึกในคลิปนี้กันเลยนะครับผมว่ามันมีอะไรแตกต่างไปจาก Ninja สี่ร้อย บ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมในเรื่องของรูปทรงนะครับรูปทรงเนี่ยอาจจะช่วงหน้าเนี่ยต่างไหมต่างไหมถือว่าต่างจาก Ninja สี่ร้อย นิดนึงนะตรงในช่วงของตรงนี้เนาะ part ตรงนี้ นี่นะข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นชุดไฟอันนี้จะเป็นดีไซน์ใหม่เลย ก็จะดูแบบว่าล้ำๆสปอร์ตขึ้นนะครับทุกคนเห็นปะ นี่นะ ต่อมานะครับในเรื่องของหน้าจอในส่วนของหน้าจอของเจ้า Ninja ห้าร้อย นะครับเขาก็จะให้เป็นจอ ที เอฟ ที มาแล้วครับผมนี่นะหรือเรียกกันง่ายๆคือจอสีนั่นเองนะครับนี่นะโหอย่างเท่อย่างจับเลยครับมันก็จะดูแบบว่าสปงสปอร์ตหน่อยนะทุกคนเห็นปะ นี่นะ แล้วก็มาพร้อมกับกุญแจ keyless นะทุกคน ปกติแล้วอ่ะ Ninja สี่ร้อยอ่ะการที่จะได้กุญแจ keyless เนี่ยมันก็คือต้องไปซื้อพวกตัวแบบว่าอัปเกรดหน่อยเนาะก็จะเป็นตัวแบบตัวท็อปตัว เอช ซี อะไรประมาณนี้ทุกคนเห็นปะ อันนี้เขาก็จะให้แบบ keyless มาเลยนะห้าร้อยนี่เท่จัดอะทุกคนเห็นปะ นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ย ซึ่งแน่นอนมันอัปเกรดมาจาก Ninja สี่ร้อยนะทุกคนเนาะตัวนี้ก็จะเป็น Ninja ห้าร้อยนะครับในเรื่องของกำลังอัดลูกสูบเนาะมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่า ซี ซี มันเยอะขึ้นอ่าเรื่องแรงบิดแรง torque top speed น่ะผมเชื่อว่ามันต้องเยอะกว่าเดิมแน่นอนนะครับทุกคนเพราะว่ากำลังอัดเนี่ยมันมากขึ้นเนาะทุกคนเนาะอืมประมาณนี้นะครับ อันนี้ครับดิสเบรกนะครับดิสเบรกเนี่ยจะได้เป็นดิสเบรกแบบนี่นะครับเป็นจานกลมมาเลยนะเห็นป่ะทุกคน อันนี้ไม่แน่ใจว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ <laughs> ในส่วนของระบบวงระบบเบรก เอ บี เอส เนี่ยก็คือปกติอยู่แล้วไฟ แอล อี ดี ไฟหน้า แอล อี ดี ก็ปกติอยู่แล้ว standard ตามแบบยุคสมัยใหม่เนาะรถพวกนี้ นี่นะรูปทรงก็ยังแบบว่าคงคล้ายๆ Ninja สี่ร้อย อยู่แต่ก็มีความล้ำมีความใหม่ใหม่ขึ้นเนาะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะก็จากที่หลายๆคนรีวิวนะครับผมซึ่งรถคันนี้ก็ถือว่าเออเขาเรียกว่าขี่ดีแบบดีกว่า Ninja สี่ร้อย ระดับหนึ่งเลยอ่ะง่ายๆเออหลักๆก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากลอง feeling อยากลอง test เจ้าตัวรถคันนี้ก็ลองไปหา test ที่ศูนย์คาวาซากิได้นะครับผมนี่นะทั่วประเทศเลยนะครับผมก็ลองดูนะครับผมเผื่อจะเป็นอ่าทางเลือกตัวเลือกนะครับสำหรับคนที่ สนใจแล้วก็อยากได้บิ๊กไบค์ตัวเริ่มต้นผมว่าเจ้า Ninja ห้าร้อยเนี่ยก็ถือว่าทำมาตอบโจทย์มากๆเลยนะครับผมเพราะว่า กำลังอัด ซี ซี ของเขาเนี่ยก็อยู่ประมาณกำลังดีอ่ะไม่เยอะเกินไปไม่มากเกินไป ถือว่ากลางๆแล้วกันอืมก็มือใหม่ขับได้ เห็นเขาบอกว่ามันขี่นิ่มกว่าตัวสี่ร้อยด้วยนะขี่นิ่มกว่าขี่ดีกว่าเออประมาณนี้เนาะไม่พูดเยอะครับต้องไปลอง feel เองเนาะโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับคร่าวๆนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ